เมื่อกี้นี่กำลังจะปีนแล้วหันกลับมา นี่แหละสหาย เอามาแล้วครับตัง ตังไปไหนวะ เอ้ย สวัสดีครับ ลุงเตี้ย Channel สวัสดีสหายสายเขียว เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีแฟนเพจ ทั่วประเทศไทย วันนี้ลุงจะ ไปขุดเจ้าปลวกนะไม่ยุงกัดหู วันนี้ ลุงจะพา เอฟ ซี หรือเอาพาสหายของลุงไปดูลุงขุด จอมปลวกนะไม่รู้ว่า จะได้หรือไม่ได้แต่ว่าปลวกลุงนี้เก่ามาหาเก่าเลยทีเดียว เรียกว่าซุปเปอร์เก่าแล้วมั้งนานมากแล้วมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เหวลึก ร่องด้วย อันนี้มีพี่เลี้ยงมาด้วยข้าวตัง ดูดิ ดูดิแม่มันแบงค์ นี่กรอบนอก เดี๋ยวเจาะดูก่อนนะ นี่ตะไคร่น้ำขึ้น ปีแล้วปีเล่าไปใหญ่มากเลย ขุดนอกก่อน ต้องใช้แรงเนี่ย ตึ๊บ ตึ๊บอ้าวอ้าวอ้าว ก็ตั้งออกไป ออกไป กลางกลับมาเนี่ย เจ้าต้องอยู่ลึก ไม่ แมงเม่าเยอะ จะถึงเจ้าแล้ว สหายดูว่า พอจะ มีไหม ไม่แน่นะเพราะลุงขุดมาหลายลูกแล้ว นะ ถึงเจ้ามาแล้ว เรียกว่าเจ้าปวก แข็งอยู่ อืม ลูกอ่อนทั้งนั้นแหละ นี่ไม่มีใครช่วยขุด <laughs> แล้วก็จะหาขุดไปเรื่อยๆเผื่อ ถ้าฟุก หรือว่าโชคดีก็ อาจจะได้หินปวก นะ เพราะว่าปวกพวกนี้ก็จะมีเฉพาะหินปวก ถ้าได้หินปวกหรือยังไงไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่ เราก็เสี่ยงขุดไป หาไปเรื่อยๆนะ มีเยอะปวกพวกนี้เนาะ ยุง ยุงกัด งัดแล้วก็เดี๋ยว เขี่ยออกมาก่อนทีละน้อยทีละน้อย แล้วเขี่ยออกมาทีละหน่อยก่อนเด้อ โอ้ก้อนนี้งามแท้เลยอะไร ก้อนใหญ่ๆโตๆโอ้ลูกปวกเยอะ สวยเนาะหรือทำให้สวยงามมากเลย ละเอียด ละอ่อนดูดิ สวยไหม อืม ยังไม่ทันเจอเลยครับผม ไม่แน่เด้อเอซีไว้เว้ย อาจจะเจอก็ได้สหาย มันบ่แน่มันบ่แน่ครับผม เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ โอ้ ปวกอ่อน นี่กัดมือ ไอ้ปวกนี่กัดด้วยเนี่ย อืมกัดนิดหน่อย
นิดหน่อย
อืมนิดหน่อย เหนียวอะไร อืม ก้อนนี้แข็งแปลก เดี๋ยวกันนะ อ่าลองจับดูดิ แปลกดีนะ แปลกมาก เฮ้ยแม่มันเดินอยู่ มันเคาะยังไงแข็งไหม อืม <laughs> แปลกอยู่ อืม มันก็ไม่แข็งเท่าไหร่ อืม ก้อนนี้แหละ แข็งที่สุดเลย อืม คิดว่าก้อนนี้ น่าจะเป็นหินปวก จะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จะแข็งปึ๊กเลย แน่นกึก เนี่ย แข็งปึ๊กเลยสหาย หิน หินปลวกแน่เลย โอ้ย น่าสิแม่นแล้วล่ะขอบคุณพญาปลวกหลายๆด้วยครับ สาธุ <laughs> เฮ้อน่ะหลายหัวหลายปลวกมากไม่เจอเลย โหโล่งอก ฮ่า สุดยอด อืม หลายลูกอยู่มัดได้แล้ววันนี้ น่าจะใช่นะแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะเอาสัก ห้าสิบห้าสิบแต่นึกว่ามันเป็นหิน โอเคแล้วล่ะ นะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาสหายไปหาดูเรื่อยๆก้อนนี้คิดว่าไม่น่าจะพลาดน่าจะเป็นหินปวก หินปวกแน่ๆเลยแต่ว่า ต้องให้ดูหลายคนนะคนที่ อ่ารู้ ทางเรื่องหินปวกเนาะว่าจะเป็นปวกจริงหรือว่าปวกหินปวกจริงหรือเปล่าลองดูดิ นี่ครับผมสหาย เอฟ ซี ป๊อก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 เลยดิ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ น้ำน้ำแอร์หยดขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านขอบคุณสหายสายเขียว ทั่วโลก ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจทั่วประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ โอสุรไซกุกาดีบิงกลาบาสำบายดีสุภูสุคนครับ สวัสดีกุ๊บกุ๊บคะเนีย ไม่ซุ้มค่าพี่น้องชาวไทยใหญ่ สวัสดีทุกท่านครับผมขอบคุณที่รักทุกท่านเลยทีเดียวครับผม เอฟ ซี ที่รักครับขอบคุณครับ ดูก่อน น่าจะ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าไม่รู้จะใช่เปล่านะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อืม ขึ้นใหม่ นี่ เอาตังไป